สวัสดีครับวันนี้เรามาฝึก ท่า Mamba เป็น Mix Release นะครับท่าหนึ่งที่ เราสามารถที่จะฝึกได้นะครับ แบบนี้นะครับนี่ครับ โอเคครับผม ท่านี้นะครับเริ่มต้นก็ต้องมีพื้นฐานจากการฝึกท่า Mix Release ปกติก่อนนะครับก็คือ แบบนี้ แบบนี้นะครับเราต้องฝึกแบบนี้ให้ นิ่งๆก่อน ให้เชือกเป็นวงสวยๆก่อนรับด้าม ให้แม่นนิดนึงก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยขยับขึ้นมาเพื่อฝึกท่า Mamba นะครับ ท่า Mamba ก็คือการ mix ปกติอย่างนี้ เสร็จปุ๊บแล้ว ทำการ mix ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง mix ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนกันเป็นการทำเหมือนเป็นกระจกสองด้านเหมือนกันนะครับ นี้ปกติแล้วก็ดึงข้าม ดึงข้ามหงายมือดึงข้าม ดึงข้ามเพื่อให้เชือก ตีวงเหมือนเดิมนะครับ นี่ปกติก็แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็รับอย่างนี้อ่า ทีนี้พอเป็น Mamba เนี่ยก็คือจังหวะที่เราจะรับแต่เราไม่รับเราดึงเชือก เราดึงเชือก ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปวน สองครั้งเหมือนกันนะครับเหมือนมิกนะครับแล้วก็ตวัดกลับ หนึ่ง สองตวัดกลับหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง แบบนี้นะครับอ่าถ้าเรานับมันก็จะเป็นอย่างนี้ หนึ่งสอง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  แบบนี้ครับผมอ่าก็คือ จังหวะที่เรา ดึงข้ามไปฝั่งนั้นก็คือนับเป็นหนึ่งเพราะมันจะเป็นรอบ มันจะมันจะมีรอบของมันอยู่ด้วยถูกไหมครับ อ่ามันจะมันจะมีรอบของมันอยู่หนึ่งสอง ตวัดกลับหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองแบบนี้นะครับอ่า หนึ่งสอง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 ถ้า ถ้าเราทำได้เนียนๆเนี่ย คนที่ใช้เชือกลูกปัดทำเนี่ยมันต้องไม่ค่อยได้ยินเสียงลูกปัดครับ มันต้องไม่ค่อยได้ยินเสียงลูกปัดวิ่งไปวิ่งมาบนเชือกครับมันจะต้องเงียบๆนิดนึง อ่าครับผมก็คือ มันแสดงว่าเชือกเนี่ย ไม่ได้ถูกเรากระชาก พอกระชากปุ๊บเนี่ยแนวเชือกมันจะไม่นิ่งครับมันจะทำให้วงเชือกไม่สวยแล้วเราก็จะ คุมเชือกไม่ได้ เราจะคุมเชือกไม่ได้ด้วย ทำให้เวลารับ มันจะรับยากครับเพราะเชือกมันจะแกว่งถ้าเกิดเรา ควงไม่เนียนนะครับ หนึ่ง สองสะบัดหนึ่งสองแบบนี้หนึ่งสองสะบัดหนึ่งสองหนึ่งสองแบบนี้อ่ะนะครับ ถ้าเราทำแล้วน้ำหนักเชือกมันไม่ดีเนี่ยมันจะมี มันจะมีเสียงเกิดขึ้นที่เชือกลูกปัด ได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยกระชาก เนี่ยมันมันก็จะสะบัดแล้วสุดท้ายมันก็จะหลุดครับ ก็คือเราต้องทำให้มัน ไปด้วยกันให้มันให้มันเนียน ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ มันถึงจะทำให้ เชือกเนี่ยมันตีเป็นวงแล้วมันก็สามารถที่จะไปตามข้อมือเราได้เต็มที่ ด้านข้างนะครับ พยายามเน้นใช้ข้อมือ ในการสะบัด อ่าโอเค ประมาณประมาณแบบนี้ ก็คือเราใช้ข้อมือ ข้อมือเป็นหลักพยายามอย่าจะปั่น ทั้งทั้งศอกพอเราปั่นทั้งศอกเนี่ยวงเชือกมันจะกระจายครับ มันจะทำให้ เราคุมเชือกยาก พยายามใช้ ใช้ ข้อมือเป็นหลักนะครับ พยายามใช้ข้อมือเป็นหลัก พอจังหวะสุดท้าย ที่เราจะรับใช่ไหมครับ เราก็ทำการผ่อนแรงนิดนึง ผ่อนแรงนิดนึงเพื่อที่เราจะ ทำให้เชือกเนี่ยมันหมุนช้าลง แล้วมันก็เคิร์ฟมาปึ๊บ เข้ามือเราได้ สังเกตนะครับดู รับนะครับรับ พอจังหวะที่เราดึงกลับดึงกลับก่อนสุดท้าย เราดึงเราดึงกลับ อย่างเงี้ย เราดึงกลับแล้วเราไม่ได้ตวัดละเราไม่ต้องตวัดละเราเราดึงกลับปุ๊บมันจะมีแรงเฉื่อยของเชือกอยู่ มันจะตีเป็นวงพอที่มันจะโค้งกลับมาข้อมือเราได้ครับ อีกครั้ง ตวัดปุ๊บลอย เห็นไหมครับตวัดปุ๊บปุ๊บแล้วลอยเลยปุ๊บมันจะปุ๊บลงมา ให้เรารับได้พอดีอ่าโอเคครับผม เอ่อ ความยากของท่านี้ ก็คือ พอเรา มิกปกติเสร็จปุ๊บแล้วเราพลิกมือไปเนี่ย คนน่ะจะหาจังหวะตรงนี้ไม่เจอ ว่าจังหวะตอนออกไปอยู่ฝั่งเนี้ยมันวนยังไงมันถึงจะสามารถ วนกลับมาได้นะครับ เอ่อถ้าโดยตามท่าเนี่ย มันจะเป็นถ้า mix ก็คือ forward mix ถูกไหมครับพอไปอยู่ฝั่งเนี้ย มันจะเป็นทิศทางเหมือนเป็น backward mix มันมันจะเป็นการใช้มืออย่างนี้ เหมือนเหมือนเวลาเราทำอะไรครับ เหมือนเวลาที่เราโดดเชือก แบบนี้ใช่ไหมครับอ่าแบบนี้ พอมาฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าอย่างนี้เราจะเรียกว่า forward mix นะครับ แต่พอกลับฝั่งเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของการหงายมือออกแรงถูกไหมครับอ่าเพราะว่าเราพลิกอย่างนี้ อย่างนี้อ่าเนี่ยมันจะเป็นการหงายมือออกแรงครับ ดังนั้นวิธีการก็คือพอเราดึงเชือกข้ามไป ต้องพยายาม หาน้ำหนักเชือกตอนแรกให้เจอก่อนปึ๊บเนี่ยนะปึ๊บอ่ะปึ๊บเนี่ยครับ เน้นลงไปนิดนึงสะบัดให้ตัวยูมันไหลลงไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าจังหวะมิกแบบฝั่งเนี้ย โดยธรรมชาติอ่ะมือมือข้างเนี้ย มือมือข้างเนี้ยเวลามิกลงไปอย่างเงี้ย มันมันมันจะเขาเรียกนะมันออกแรงง่ายกว่า เข้าใจไหมครับ พอเราหนึ่งสองไปอย่างนี้หนึ่งสองเนี้ยการตวัดมือคว่ำเข้าหาตัวเนี่ย มันจะเป็นลักษณะธรรมชาติกว่า แต่ตอนที่เรามิกข้ามไปฝั่งเนี้ยมันจะเป็นการผายมือออก มันต้องมันต้องส่งแรงเพื่อให้ท้องเชือกตรงกลางที่เป็นตัวยูเนี่ย มันสวิงออกอย่างนี้นะครับ ดูเนี่ยเราเน้นจังหวะนี้อ่ะให้ผมทำเน้นให้ดูนะหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองแต่ถ้าจังหวะจังหวะกลับจากตรงนี้ตรงนี้ มันจะไม่ค่อยต้องเน้นมากนะครับอ่ะมันจะดูเป็นธรรมชาติกว่า แต่จังหวะเราพลิกเข้าไปเนี่ย เนี่ย คนส่วนใหญ่ที่จะทำ Mamba ไม่ได้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นจากจังหวะตรงเนี้ยมันหาจังหวะตรงนี้ไม่เจอ พอมันหาจังหวะตรงนี้ไม่เจอเนี่ย จังหวะอื่นมันก็จะตามมาไม่ได้ครับ เพราะว่าเชือกต้องใช้โมเมนตัมจากตรงจุดนั้น เป็นจุดหลัก จุดที่เชือกจะทิ้งลงจังหวะแรกนะครับแต่ถ้าเกิดเราหาไม่เจอเนี่ยมันก็จะ มันก็จะไปต่อไม่ได้อ่าตอนผมฝึกก็ติดตรงนี้แหละ ถ้าคนที่เกิดฝึกแล้วติดตรงเนี้ยก็พยายามหาใช้เวลานิดนึง จะบอกว่าการฝึก mix release เนี่ยเอ่อไม่ว่าจะเป็น mix แบบธรรมดา Mamba หรือ mix แบบอื่นๆอะไรเงี้ยมันจะมีท่าเยอะแยะเลย สิ่งที่มันสำคัญก็คือต้องให้เวลากับการเรียนรู้ครับเอ่อเราไม่สามารถดูคลิปของใครคนใดคนหนึ่งแล้วเราก็บอกว่าวิธีของคนนี้จะเป็นวิธีที่เปิดโลกให้เราสามารถทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่ครับ เพราะสุดท้ายเนี่ยเอ่อการโดดเชือกก็เหมือนการเต้น ต่อให้เราไปดูคนที่เก่งที่สุดเต้นมา ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เราเต้นได้เหมือนเขาเป๊ะ แต่มันเกิดจากการสอนร่างกายเราครับ ให้ค่อยๆเรียนรู้จังหวะหาค้นหาจังหวะของเราเจอ แล้วมันก็จะทำได้ในที่สุดนะครับ ก็ฝากไว้สุดท้ายนะครับ เราปูพื้นฐานของการ mix release ให้ให้แน่นนะครับ ก็คือการ mix ปกติ แล้ว control เชือกได้ ว่า รับเชือกยังไงให้มันแน่นแบบนี้นะครับ ให้เชือกตีเป็นวงนะครับ และหลังจากนั้น เราก็ใส่ Mamba เข้าไป ฟอร์มเราก็จะสวยขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เรา สามารถที่จะ ฝึกท่านี้ได้ง่ายขึ้น สุดท้ายครับหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองครับ โอเคครับลองไปฝึกกันดูนะครับ